สวัสดีค่ะ ฝนตกแรงพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4 กว่าๆ เนาะ ปิดแล้วตัวนั้นน่ะ พี่น้องว่ามันสิไข่บ่ ฝนตกแบบแรง เอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังตกบ่เซาอยู่ เบิ่งมันปีน มันห้าว มันห้าว มันกำลังจับคู่ ตัวที่บ่ได้จับก็มี ฝนตกมาน้ำท่วมเบิดพี่น้อง แถวฟาร์มกบแถวอันนี้ มันตกแฮงเนาะ มันตกแฮง บัดนี้ก็ฝนมันเม็ดใหญ่นำ มันคราวเดียวพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ ก็ต้องได้มาเป่งน้ำออกจากบ่อเลี้ยงเนาะ แม่นแท้บ่อดินฝั่งทางพุ้นเนาะ นี่ล่ะ ถ้าฝนตกเราก็จับกบใส่กันแบบนี้ล่ะพี่น้อง บัดทีนี้มันก็สิไข่กันเอง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ายามมื้อเช้าน่ะมันสิไข่บ่ ตอนนี้มันก็จับคู่กันเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่ง มันกำลังห้าว นี่ล่ะวิธีเพาะพันธุ์กบแบบง่ายๆ นะคะ บ่ได้ยุ่งยากซับซ้อนปานใดพี่น้อง ก็คือฝนตกก็คือจับกบใส่ในบ่อเดียวกันเลย แล้วก็จับใส่เทื่อเดียวเลยนะคะ สิบ่ได้ยุ่งยากอิหยังมากมายนะคะ แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราแยกนะคะ เป็นงวดเป็นงวดจั่งซี้ บางทีก็บ่ไข่ก็มีนะคะ ก็เสียดายเนาะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะเป็นวิธีเพาะกบสำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ถ้าฝนตกมาเราก็จับใส่ บัดทีนี้ ต่อจากนี้ไปเราก็สิปล่อยให้มันผสมพันธุ์กันเนาะนะคะ เราก็สิ ไข่กบมันก็สิออกประมาณจัก 6 โมงเช้านะคะ นี่ล่ะ จักหน่อยนี่ล่ะ จนว่าฮอดประมาณ 3 โมงเช้านะคะ มันอาจสิไข่หลายไข่น้อย เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกทีหนึ่ง ยามมื้อเช้า เช้าๆ เลยนะคะ ว่ามันสิไข่หลายไข่น้อยปานใดนะคะ หนาวแล้วพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว ฝนก็รินบ่เซา เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ